Session นี้พูดถึง บทบาทของสมศักดิ์ในฐานะปัญญาชนสาธารณะนะผมก็นึกถึง quote อันหนึ่งว่าตกลงปัญญาชนคืออะไร มันเป็น quote ของดาเรนดอฟก็บอกว่าปัญญาชนมีหน้าที่กังขาต่อทุกสิ่งที่ดูชัดแจ้ง ท้าทายความสมบูรณ์ของอำนาจทั้งปวง และตั้งคำถามที่ไม่มีใครกล้าถาม ผมคิดว่าอันนี้คือนิยามความเป็นสมศักดิ์เจียมที่ดีที่สุด ทีนี้อันหนึ่งที่ชอบก็คือว่าสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรได้เพิ่งเล่าไปก่อนอันนี้ก็คือว่าคือปกติเวลาเราพูดถึงปัญญาชนสาธารณะในโลกตะวันตกเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นฝรั่งเศสเราก็จะนึกถึงพวกปัญญาชนที่มาออกทีวีแล้วก็เถียงกันดีเบตกันบางทีก็พูดเรื่องอะไรที่คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจหรือว่า <laughs> โอเคก็อาจจะมีเรื่องที่เป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองบ้าง แต่เราจะรู้สึกว่าปัญญาชน สาธารณะในยุคสมัยนี้มันค่อนข้างมีแกประหว่าง ประชาชนทั่วไปที่มีชีวิตประจำวันอีกแบบนึงต้องทำมาหากินเนี่ย กับคนที่เป็นปัญญาชน ทีนี้การที่มันเกิด เว็บบอร์ดแล้วก็สมศักดิ์เนี่ยเข้าไปอยู่ในเว็บบอร์ดเนี่ยมันช่วยลดช่องว่างตรงนั้น แล้วผมก็คิดว่า สมศักดิ์เนี่ยเขาน่าจะคิดไปแล้ว ในการที่แบบตั้งใจ commit ว่า ฉันจะเข้าไปอยู่ ในพื้นที่สื่อสาร ในแบบที่สามารถสื่อสารกับคนจำนวนมากๆได้ แล้วผมคิดว่าอันนึงที่เว็บบอร์ดมันน่าสนใจก็คือมัน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็เดาเอาคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะสมศักดิ์ก็มองเห็นว่าเว็บบอร์ดโลกออนไลน์พวกนี้มันเป็นพื้นที่ที่ อุดมการณ์ โฆษณาชวนเชื่อของรัฐแต่มันยังเข้าไปไม่ถึง ได้มีประสิทธิภาพนะในตอนนั้นนะช่วงนั้นมันเพิ่งเกิดอินเทอร์เน็ตได้ไม่นานใช่ไหมเราอาจจะมีเว็บไซต์โปรเจ้าแต่ยังไม่มี มันยังเข้าไม่ถึงพอมันมีเว็บบอร์ดเนี่ยแล้วสมศักดิ์เข้าไปอยู่เนี่ยมันเลยเกิดการสร้างวัฒนธรรมจำเพาะขึ้นเป็นเหมือนกับ subculture ในตัวชุมชนฟ้าเดียวกันขึ้นมาเอง นอกจากชุมชนผมทีนี้พอนึกถึงตัวอย่างชุมชนที่มันมีลักษณะชัดเจนว่าแบบเป็นอิทธิพลของสมศักดิ์นี่ก็ต้องนึกถึงเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกันใช่ไหม ซึ่งฟ้าเดียวกันเนี่ยนอกจากมันจะมีเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์แล้วเนี่ยมันก็ยังมีวัฒนธรรม ล้อเลียน สถาบันกษัตริย์มีคือคำศัพท์ทางการเมืองหลายคำรวมถึง อย่างเช่น คำว่าลุงสมชายอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นในบริบทของฟ้าเดียวกันใช่ไหม ลุงสมชายนี่ก็หมายถึงในหลวงภูมิพลแต่ว่าในขณะเดียวกันในเว็บบอร์ดเนี่ยมันมีที่มาจาก ลัทธิไม่ใช่สันติเรียกว่าสำนักอาสมผู้เลื่อมใสศรัทธาในองค์เสด็จพ่อสมชายซึ่งมันเป็นการล้อเลียนทั้งในหลวงภูมิพลเองแล้วก็เป็นการล้อเลียนสมศักดิ์เจียมด้วย ก็คือแบบเอามาเล่นซึ่งผมว่าอันนี้มันเป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจทีนี้คนนอกวัฒนธรรมก็เขามองเข้ามาเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า ไอ้พวกในเว็บบอร์ดนี่มันเป็นสานุศิษย์ของสมศักดิ์มันเห็นสมศักดิ์เป็นศาสดาอะไรเงี้ยแต่ถ้าความจริง ลองนึกดูดีๆเนี่ย มันไม่มีสานุศิษย์ของศาสดาที่ไหนหรอกที่เล่นตลกกับเอาศาสดาตัวเองมาเล่นตลกนึกออกไหม ทีนี้อันนี้ก็เป็น สิ่งที่น่าสนใจคือเป็นวัฒนธรรม ที่วิพากษ์วิจารณ์ในเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกันสมศักดิ์เองก็คือเราอยากจะด่าสมศักดิ์ก็ด่าได้แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องเถียงกับสมศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมก็เห็นด้วยกับสมศักดิ์ก็เลยไม่ได้เถียงแต่ผมก็คิดว่ามันก็ มีการถกเถียงเกิดขึ้นตลอดเวลาในฟ้าเดียวกันซึ่งก็เป็นคุณูปการอันหนึ่งของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันที่เป็นคนริเริ่มขึ้นมาแล้วก็ต่อมาก็มีการรับช่วงต่อโดยคนในฟ้าเดียวกันเองอะไรแล้วแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าสมศักดิ์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ในที่สาธารณะ ที่เป็น ต้นกำเนิดของวัฒนธรรม ต่อต้าน หรือว่า counter culture หลายๆอันที่มีอยู่ในทุกวันนี้ เราปฏิเสธไม่ได้ ทีนี้อีกบทบาทหนึ่งก็คือในฐานะที่สมศักดิ์เป็นปัญญาชนสาธารณะเนี่ยผมคิดว่า ถ้าให้ผมประเมินผมคิดว่าอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยแกมีภารกิจประวัติภารกิจส่วนตัวอยู่ ประมาณ2เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องบทบาทสถาบันกษัตริย์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง6ตุลา คือถ้าอ่านคำนำของอาจารย์สมศักดิ์ ในหนังสือประวัติศาสตร์ที่มันสร้างใช่ไหมก็จะเห็นว่าอาจารย์เนี่ยอุทิศหนังสือเล่มนี้ให้กับ เพื่อนที่สมัย6ตุลาเหตุการณ์6ตุลาแล้วก็ตีพิมพ์ในวาระครบรอบที่15ปี6ตุลา แต่ผมคิดว่า สิ่งหนึ่งที่จะเรียกว่าเป็นการภารกิจข้อที่2นี่ก็คือ ภารกิจจริงๆแล้วเป็นภารกิจของการ ทำให้ผมจะนึกคำภาษาไทยไม่ออก come to terms คือแบบว่าทำให้เกิดการให้สังคมไทยเนี่ยสามารถยอมรับเหตุการณ์6ตุลาเนี่ยเข้ามา เป็นส่วนหนึ่ง ของสังคมไทยได้อย่างไม่กระอักกระอ่วน ซึ่งมันก็มี2ประเด็นก็คือ1ก็คือต้องพูดถึงบทบาทสถาบันกษัตริย์ในเหตุการณ์6ตุลา แต่อันที่2ก็คือ จะต้องพูดถึงสังคมไทยจะต้องยอมรับแล้วก็กล้าพูดถึงอิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์ในขบวนการนักศึกษาแล้วก็ กลุ่มคนที่ นักศึกษา6ตุลาซึ่ง ถ้าเรามองแบบนี้เราจะเห็นว่าสมศักดิ์แฟร์มากกับทั้งฝ่ายขวาแล้วก็ฝ่ายซ้าย คือสมศักดิ์บอกว่านอกจากเราจะต้องพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์แล้วเราจะต้องยอม พูดในสิ่งที่แม้แต่คนที่เป็นอดีตนักศึกษา6ตุลาเองก็กะกระอ่วนคือเรื่องอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ใช่ไหม ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีคนนิยมเจ้าเขาคนที่เกลียดสมศักดิ์เจียมเนี่ยนั่งฟัง อยู่หรือเปล่าก็อยากจะสื่อสารกับเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพิจารณาดีๆ สมศักดิ์เจียมเนี่ยต่อให้มีท่าทีรุนแรงใช่ไหมชอบด่าคนบ้างเรียกคุณไม่มีกระดูกสันหลังอะไรเงี้ยแต่จริงสมศักดิ์เจียมเนี่ยค่อนข้างแคร์ค่อนข้างแคร์กับ การที่สังคมมันสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้ แล้วก็ สถาบันข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็เป็น สิ่งที่สมศักดิ์เชื่อว่าจะสามารถทำให้สังคมไทยเนี่ยหลีกเลี่ยงจากสงครามกลางเมืองหลีกเลี่ยงจากการรบราฆ่าฟันกัน ของคนสองกลุ่มได้ซึ่งรวมถึงการพูดถึงประวัติศาสตร์6 ตุลาแบบตรงไปตรงมาด้วย